สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะ วันนี้ก็จะมี เลขปฏิทินจีนนะคะมาให้นะคะ นี่นะคะปฏิทินจีน อันนี้ของวันที่ 16 กันยานะคะ 16 กันยาว่ามีตัวไหนมั่งเนาะ 16 กันยาค่ะ ให้ดูชัดๆก่อน มี 8 มี 7 มี 4 มี 5 มี 6 8 7 4 5 6 ปฏิทิน มันมีสระอิอย่างเดียวใช่ไหม ปฏิทินจีน งวดวันที่ 16 เดือน 9 67 แล้วก็มีเลขดับล่างให้ด้วยนะคะทุกคน ปฏิทินจีนนะ ตรงงวดก่อนนะ ตรงงวดก็ 8 7 4 7 4 5 6 อย่าลืมกัน 9 นะคะ ปฏิทินจีนแล้วก็มาจับตัวเลขกัน 8 7 8 4 8 5 8 6 แล้วก็ 7 4 7 5 7 6 แล้วก็ 4 5 4 6 5 6 1 2 3 4 8 9 10 ชุด 10 ชุดนะคะ อันนี้คือตรงงวดก่อนนะ ตรงงวดนะคะ แล้วก็มาดูงวดวันที่ 1 ตุลา หวยออกวันที่ 16 กันยาเนาะ เราก็มาดู งวดต่อไป นี่วันที่ 1 อ้าวไม่ใช่ตุลานี่ คนละอัน อันนี้คือวันที่ 1 ตุลานะคะทุกคนนี่ค่ะ 9835 9835 มี 2 ไหมอะ 98325 อันนี้คือเลขอะไรนะ เนี่ย เหมือนเลข2นะ หรือเขาจะตีเป็นเลขอะไรอ่ะ โอเคตามนั้นก่อนนะอันนี้ของงวดวันที่1ตุลา1เดือน10 67อันนี้ของวันที่1ตุลานะคะนี่ค่ะ อันนี้ของ16กันยาอันนี้ตรงงวดอันนี้เลย1งวดนะคะ มีเลข9 8 3 9 8 3 2 5นี่ค่ะจากกัน6ก็ได้นะคะ ก็คือตัวเดียวกันเลยนะมี9มี6กัน9 8 9 3 9 4 9 5 9 2 8 3 8 2 8 5 3 2 3 5 2 5โอเคอันนี้มี1 2 3 11อันนี้มี10อันนี้มี11นะคะทุกคนดูซิว่าเขาชนกันตัวไหนบ้าง84ใช่ไหม84เอา84อยู่ไหนอะ เอา84ไม่มีมี83มี83อันนี้ไม่มี3อันนี้ไม่มี7เอาจะตรงกันไหมเนี่ย เอา85ใช้ปากกาแดงแล้วกัน ใช้ปากกาแดงแล้วกันเนาะ85ที่ตรงกันใช่ไหม85 4 3 9 4 7 5ตรงกันอยู่ชุดเดียวนะทุกคน85นะ ชนกันที่85นะคะ85ชุดเดียวนะคะ เนาะไม่มี อันนี้ไม่มี9ไม่มี3อันนี้ไม่มี4ไม่มี4ไม่มี6มี9ก็ตัวกันก็แล้วกันนะทุกคนมันเป็นตัวกันเนาะ อย่าง64อันนี้มี94อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะชนกันก็ได้นะก็คือมันเป็นตัวกันเนาะ อันนี้ค่ะ แล้วแต่จะพิจารณาดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาดูเลข ดับล่างดีกว่านะ มาดูเลขดับล่างที่ใครเขาดูอยู่ก็ น่าจะรู้ดีนะคะทุกคนนี่ ให้ดับตั้งแต่ ทั้งปีนะยังไม่หลุดนะคะทุกคนหลุด2ครั้ง หลุด2ครั้งที่มาออก79เนี่ย79เนี่ยหลุดทั้งคู่เลย นะเอางวดนี้ดีกว่าวันที่2เดือนพฤษภาคมนะให้ดับ6ออก17วันที่16พฤษภาคมให้ดับ8ออก60วันที่1มิถุนายนให้ดับ6ออก42 16มิถุนาให้ดับ6ออก31 1กรกฎาให้ดับ4ออก89 16กรกฎาให้ดับ7ออก21 1สิงหาให้ดับ8ให้1สิงหาให้ดับ3ออก46 16สิงหาให้ดับ0ออก28แล้วงวดที่ผ่านมาให้ดับ0นะคะวันที่1กรกฎาคม วันที่1กันยาให้ดับ0ล่างนะคะทุกคน ให้ดับ0ล่างผ่านนะคะทุกคน เลขออก อะไรฮะ94เลขออก94นะคะ อันนี้วันที่16วันที่16เดือน9ให้เลขดับล่าง3รอค่ะ ว่าจะผ่านไหมนะ นี่ทั้งปีเลยนะตั้งแต่วันที่17เดือนมกรานะนี่17มกราเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่17มกรานะหลุดแค่2งวดนะทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16งวดหลุดแค่2งวดเองนะเลขดับล่างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ อย่าลืมนะคะงวดนี้ดับ3นะคะว่าจะอยู่ไหมนะจะดับผ่านหรือเปล่า เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนเฮงๆหมันๆรวยๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ